One บทที่หนึ่ง Lesson one บทที่หนึ่ง Ant มด Ant มด Baby เด็กทารก Baby เด็กทารก Cake เค้ก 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 Doll ตุ๊กตา Doll ตุ๊กตา Elephant ช้าง Elephant ช้าง Family ครอบครัว Family ครอบครัว Goat แพะ Goat แพะ House บ้าน House บ้าน Ice cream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  จาโอ่งจาโอ่ง Kangaroo จิงโจ้ Kangaroo จิงโจ้ Lion สิงโต Lion สิงโต Man ผู้ชาย Man ผู้ชาย Nest ตาข่าย Nest ตาข่าย Ox วัวตัวผู้ Ox วัวตัวผู้ Pin เข็มหมุดเข็มกลัด Pin เข็มหมุดเข็มกลัด Queen พระราชินี Queen พระราชินี Rat หนู Rat หนู Ship เรือ Ship เรือ Telephone โทรศัพท์ Telephone โทรศัพท์ Umbrella ร่ม Umbrella ร่มบม Volcano ภูเขาไฟ Volcano ภูเขาไฟ วิกผมปลอม วิกผมปลอม Xmas วันคริสต์มาส Xmas วันคริสต์มาส โยโย่ลูกดิ่ง โยโย่ลูกดิ่ง Zebra ม้าลาย Zebra ม้าลาย Can กระป๋อง Can กระป๋อง Pan กระทะ Pan กระทะ Van รถตู้ Van รถตู้ Pen ปากกา Pen ปากกา Hen แม่ไก่ Hen แม่ไก่ Bee ผึ้ง Bee ผึ้ง Tree ต้นไม้ Tree ต้นไม้ Free อิสระได้เปล่า Free อิสระได้เปล่า Bin ถังขยะ Bin ถังขยะ Sick ป่วย Sick ป่วย Thick หนา Thick หนา Pig หมู Pig หมู Lock แม่กุญแจ Lock แม่กุญแจ Sock ถุงเท้า Sock ถุงเท้า Dog สุนัข Dog สุนัข Log ท่อนซุง Log ท่อนซุง Moon ดวงจันทร์ Moon ดวงจันทร์ Pool สระว่ายน้ำ Pool สระว่ายน้ำ Hut กระท่อม Hut กระท่อม Cup ถ้วยกาแฟ Cup ถ้วยกาแฟ Bus รถรถประจำทาง Brush แปรง Brush แปรง Bush พุ่มไม้ Bush พุ่มไม้ Push ผลัก Push Lesson two บทที่สอง Lesson two บทที่สอง Greeting การทักทาย Greeting การทักทาย Hello สวัสดี Hello สวัสดี Nice ดี Nice ดี See พบเห็น See พบเห็น Two ด้วยกัน Two ด้วยกัน Hi สวัสดี Hi สวัสดี Glad ดีใจ Glad ดีใจ Meet พบ Meet พบ Morning ตอนเช้า Morning ตอนเช้า Fine ดีสบายดี Fine ดีสบายดี Thank you ขอบคุณ Thank you ขอบคุณ Afternoon ตอนบ่าย Afternoon ตอนบ่าย Evening ตอนเย็น Evening ตอนเย็น Goodbye ลาก่อน Goodbye ลาก่อน Again อีกครั้ง Again อีกครั้ง Good night ราตรีสวัสดิ์ Good night ราตรีสวัสดิ์